โดน โดน โดนฮะ โดน โดนแล้วครับผม เอาโดนครับผม โดน มาอีกแล้วฮะ ไม้สวยเอาเรื่องอยู่นะ ก็โอเคครับผมกล่าวสวัสดีนะเพื่อนๆนักตกปลาท่านครับผมอยู่กับผมแบงค์ BF ครับ เช้านี้วันนี้เป็นอีกคลิปพิเศษครับผมก็ได้มีโอกาสมาตกหมึกครับผมมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ตรงนี้ก็สภาพหมายนะก็เป็นหมาย ตำนานเลยแหละหมายตรงนี้ครับ เป็นหมายไอ้ ท่าเรือศรีชาครับผม ศรีชาฮาร์เบอร์ครับเนี่ยครับ ว่าจะเดินแล้วเลาะตกไป ตามแนวหินเนี่ยครับผม ก็อยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศดูครับดูตารางน้ำเช้านี้ก็หัวน้ำขึ้นครับผมไม่รู้ว่าจะมีตัวมีหมึกให้จับให้ลุ้นหรือเปล่านะครับก็ฝากนะเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมไปลุยกันเลยครับผม โดน โดนฮะ โดน โดนแล้วครับผม มาแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับผม โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวผมขอจับเหยื่อก่อนนะ เกาะเต็มเลย โอ้ย โดนจนได้นะฮะ ที่แรกนึกว่าหินนะครับที่แรก เปิดหัวมาแล้วครับเช้านี้ครับผม ไซส์สวยเอาเรื่องอยู่นะ โอเคครับผมตามตัวนี่ครับ น้ำกำลังสวยๆเลยวันนี้ โอเคครับ ตามตัวนี่ครับ เมื่อกี้ผมนึกว่าติดหินนะเมื่อกี้เพราะว่า ไม่ได้ตกหมึกนานนะผมจับอาการไม่ถูกที่แรกมัน ตึ๊ก มันน่าจะจับแล้วครั้งหนึ่งแล้วมันไม่อยู่ครับผม ตามมาซ้ำอีกเนี่ยครับผมช่วงข้างหน้าเนี่ยครับ ก็ไซส์โอเคอยู่ครับ ถือว่าสภาพน้ำตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยครับ ไม่ใสมากแล้วก็ไม่ขุ่นมากครับพอดีพอดีครับ ก็ถือว่า ได้มันครับผม จัดมาแล้ว จะมีตัวอีกหรือเปล่านะ เบรกแน่นไป เอาโดนครับผม โดน มาอีกแล้วฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อีกตัวครับผม จุดเดิมเลยฮะ โดน เนี่ยครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ หมึกหอมครับผมหมึกหอม โอเคแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวขอเจ็บก่อน โอเค เหลี่ยมเดิมเลยฮะ โอเค เหยื่อที่ผมใช้ก็เนี่ยครับผมไอกะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวไปล้างมือก่อนครับผม แต้มที่สองแต้มที่สอง สำหรับผมนะผมว่าน้ำ โคตรสวยเลยน้ำอย่างนี้ครับ ออกใสๆนิดๆเขียวๆแบบ ไม่เยอะครับผมออกใสๆ โดน ใช่ไหมเนี่ย หินเหรอ ฮะ เหมือนหมึกจับเลยนะเมื่อกี้ หลุดเหรอ โดนหินหรือเปล่า ก็โอเคครับสำหรับ เช้าวันนี้เราก็ได้หมึกมา2แต้มตัวไม่ค่อยโตครับผมก็ยังถือว่า ได้มันครับผมภารกิจวันนี้ก็สำเร็จครับผมสภาพหมายช่วงเช้าก็ถือว่าโอเคมากเลยครับผม ก็ยังพอให้หายคันไม้คันมือครับ EP หน้าคลิปหน้าก็ยังไม่รู้ว่าจะไปหมายไหนต่อครับผมก็ฝากนะเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ